ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกๆคนมาชมการประกวดดาวเดือนมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรกันนะคะ และวันนี้เราก็ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินด้วยนะทุกคน คนเยอะมากๆเลยนะครับ
ครับได้รับการสนับสนุนนะครับจากร้านจากร้านมงกุฎอุตรดิตถ์นะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม
และนี่ก็เป็นการเปิดตัวผู้เข้าประกวดนะครับ สำหรับรอบนี้จะเป็นรอบที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ปีศูนย์หกสี่วิทยาการจัดการ สโนไวท์ยังมีคนแคระรักเธอนะแจ๊ะอยากมีเธอนะจ๊ะ
สี่หนึ่งศูนย์อาลีฟมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ My Internet is โฟร์ จี but my heart is for you.
ท่านที่เจ็ดครับ คุณพงษ์พัฒน์ทองดอนแอร์เจ้าของร้านมงกุฎอุตรดิตถ์ครับ
ค่ะและท่านที่แปดคุณกิติพัฒน์แขวนแขวดดารานักแสดงค่ะ
พงษ์พัฒน์ทองดอนแอร์เจ้าของร้านมงกุฎอุตรดิตถ์ครับ
ค่ะและท่านต่อไปคุณกิติพัฒน์
ในส่วนของรอบนี้ก็จะเป็นรอบมอบของที่ระลึกนะครับ เป็นการมอบของที่ระลึกให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านเลยนะครับทุกคน
วิทยาลัยนะครับ แล้วก็เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของการ เป็นพิธีกรแล้วก็
รางวัล Popular Vote ฝ่ายชายได้แก่ บี บี สิบเอ็ด
G อะไรดีครับ ได้แก่ G G G หนึ่งหก E ตัดมาที่ทางด้านของฝ่ายหญิงกันบ้างครับ คนที่สี่นะครับ G ได้แก่ G ศูนย์สี่
ค่ะและกลับกันมาที่ฝ่ายชาย B B ศูนย์สามอะตอมชุติรักษ์เทพจันทร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลับกันมาที่ฝ่ายชายผู้ตีความให้นิยาม หรือแสดงทัศนคติเกี่ยวกับ keyword ที่ตนเองได้รับ ซึ่งการตอบ
และนี่ก็คือผู้เข้าประกวดฝ่ายชายทั้งหมดที่เข้ารอบมานะครับในรอบ แปด คนสุดท้ายครับ
สโมสรนักศึกษานะครับในการ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผู้เข้าประกวดฝ่ายหญิงนะครับที่เข้าประกวดใน
ตอบคำถามนะครับหรือว่า service มาในการ ดูแลน้องๆนะครับแล้วแต่สัดส่วนงานนะครับถ้าเป็นงานระดับคณะก็ติดต่อสโมสรนักศึกษา
นะครับทุกคน สำหรับรอบนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามของ ห้า คนสุดท้ายนะครับทุกคน ก็ตอบจบไปแล้วนะครับสำหรับการตอบคำถามทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ถ่ายมานะทุกคนเพราะว่าเราต้องฟังคำถามแล้วก็ให้คะแนนครับ
ขอเชิญน้องฮ่องเต้มาบริเวณ ตรงกลางนะครับ และศูนย์เก้าเชียร์ชนาพัฒน์กิจพินิจคณะวิทยาการจัดการครับ
บี หนึ่งหก ดรนายวิศพงศ์พระครูคณะครุศาสตร์ค่ะ
จีศูนย์สี่ตะวันตะวันหายดอกเตอร์ครุศาสตร์ครับ
ได้แก่ บี ศูนย์หกสี่ นายพินิจกุลนาดาคณะวิทยาการจัดการค่ะ
จีศูนย์ห้าใบบอนแพรพลอยปัญญาคณะวิทยาศาสตร์ครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศ Freshie Boy Freshie Girl ในค่ำคืนนี้ไปนะครับ จีหนึ่งหนึ่งคณิตพิทยาบริษัทคณะพละศาสตร์ครับ และรางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่หนึ่งนะครับได้แก่ จี หนึ่งศูนย์อลิสนาลียะลาดคุ้มคณะมนุษยศาสตร์และสังคม จี จี ปี ได้แก่ ปีศูนย์สามอะตอมสุทธิบัตรโชคชัยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศทั้งสองท่านด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัล ทุกๆรางวัลพิเศษเลยนะครับ ทุกๆรางวัลมีค่าเหมือนกันเลยนะทุกคน แล้วก็สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ยังไม่ใช่วันของเรา แต่วันหน้าอาจจะเป็นวันของเราครับ พยายามฝึกฝนต่อไปนะครับ สำหรับครั้งหน้าเราจะพาไปชมการประกวดที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ